ต้องปล้น ฉันต้องออกปล้นอีกแล้วสินะ ฉันใช้พลังเวทมากเกินไป อืม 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 หมอนั่นมันไม่คุ้นๆเลยน่าจะไปถามชื่อสักหน่อย อืม ไอเดินมาแล้วมันใครวะ หน้าไม่คุ้นเลยอ่ะ เดินไปหามันหน่อยดีวะ เดินไปหามันหน่อยหน่อย เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม นายชื่ออะไรเหรอ นี่นายเป็นคนที่ไหนเนี่ยบอกฉันทีได้ไหมเนี่ย โอ้ยผมชื่อปะทูเน่า ลูกพี่ชื่ออะไรเหรอลูกพี่ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย ผมเป็นคนจังหวัดดาวอังคาร แล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไรเหรอ ช่วยบอกผมทีสิ ฉันเป็นคนจังหวัดโลกอะนะ น่าไปจากจังหวัดดาวอังคารงั้นเหรอ น่าสนใจดี งั้นเรามาสู้กัน คิดว่าแกน่ะจะชนะฉันได้เหรอลูกพี่ เอาพลังระเบิดนี้ไปกินซะ ไม่นะอย่าอย่า บอกแล้วอย่ามาซ่าคนขายปลาตั้งโก เธอไอ้ปลาทูไม่ยอมง่ายหรอกเว้ย เจ๊เอาตูดไปกินก่อนไป ฉันต่อยแม่งแขนไปแล้วจบลูก
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dead.